มีไหมมีไหมก็ไม่เมื่อกี้ไม่
ไม่แก
ช็อตมาก สวัสดีครับ พี่ไอ้ตังไปหรือเปล่า จริงเหรอ จริงเหรอ สวัสดีครับสวัสดี มากันนานหรือยังครับ สวัสดีทีมหน้าจอด้วยนะครับ สวัสดีครับ ได้ข่าวว่าบางคนมารอถึงตี 2เลยเหรอครับ อ๋อ ข่าวลอยเหรอครับ น่าจะข่าวลอยเพราะเมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มาแล้วพี่ๆนักข่าวบอกว่ามีคนมารอถึงตี 2เป็นยามเหรอ เมื่อกี้ได้ฟังแล้วครับ ฟังแล้วเนาะ สนุกไหมครับ
ไม่อยากเต้น เปลี่ยนเรื่องไม่อยากเต้นอะไรเอ็นดู
ครับ อะไรนะครับ น้องอ้วนเหรอ เขาไม่มา ให้น้องพักผ่อนหน่อย ไม่ทีแรกเก่งไม่รู้จริงๆนะ เก่งก็ อะไรนะ ว่า มันไม่รู้จริงๆเก่งก็นึกว่าแบบ เอ๊ะแต่จริงๆอ่ะเสียงคุ้นมากแต่แบบไม่แน่ใจว่าใคร แต่นึกว่าแบบเป็นพี่ๆแฟนบอยหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย อะไรนะ จังหวะ เหลือบไปมองขวา น้องโปะน้องโปะน้องโปะเต็มเลย อะไรนะครับ กลับบ้านแล้วนะรถไฟฟ้าจะหมด ให้ไปส่งไหมครับ ไม่ได้ แต่เอาจริงๆอะไปได้นะ
ไปไหนคะลูก
มีรถตู้คัน ไปด้วยกัน
เกาะไปด้วย
ไป ไปด้วยกันไหม
เดี๋ยวเมื่อกี้ร้องเพลงเนาะ
ครับ พี่เก่งขอตังค์หน่อยอยากซื้อสวนทุเรียน ใครขอตังค์ใครนะ อะไรนะครับ ฮะ แปลว่าอะไรครับ Where you from? เมียนมา โกนี่
ยากละ
เวลูยามลา
น้อง
Sorry.
เอ็นดูน้อง
เอ่อ ขอทาง ครับ
Bluetooth disconnected.
ฮะ ไฮคอนเน็ก วันนี้เหรอครับวันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้น จริงๆ ไปทำงานที่หนึ่งมาแล้วก็ วิ่งมาตื่นเต้นดี
วิ่งมา
ใช่ใช่วิ่งมา
จริง
วิ่งงานวิ่งงานไม่ใช่ขึ้นงานนะ
อ๋อ
วิ่งงานวิ่งงาน
ลูก
วิ่งมา ครับ ตื่นเต้นดี เมื่อเช้าเหรอนอนแต่5 ทุ่มเมื่อวาน ฮะ หยอกหยอก หยอกเช็คดูว่าใครตื่นเช้า พอดีว่าเก่งเป็นคน พอดีว่าเก่งเป็นคนธรรมะธรรมโมไงตื่นมาทำบุญก่อน
อ๋อ
นะ ร้องเพลงเพลงอะไรอ่ะ
เอาแล้ว
เพลงไหนครับ เฮ้ยถ้านั่งเดี๋ยวพี่ๆข้างหลังเขาไม่ได้ยิน แล้วหรือนั่งดี นั่งยืนดีกว่า เพลงอะไรนะครับ ร้องได้เหรอ พี่เขาไม่เก็บลิขสิทธิ์เหรอ โอเค
เพลงอะไร เพลงอะไรนะ เอ็นดูน้อง
เก่งจำเนื้อเพลงพี่เขาไม่ค่อยได้แต่จริงๆอะเก่งชอบเพลงนี้มานานมากแล้วก็ฟังพี่เขา
Bluetooth connected.
ครับครับ
ไม่แค่เกิน
เก่งอะฟังพี่เขาตั้งแต่ปล่อยซิงเกิลมาแล้วแบบรู้เลยว่าเพลงนี้เพราะมากๆเลย ใช่
พี่คนไหนเนี่ยเพลงอะไร
มันร้องว่ายังไง รักเจ้าบักคัก
เพลงอะไรวะ
อันนี้เป็นนักร้องหรือเปล่า อยาก
เอ็นดูน้องว่า
อยาก
อ๋อมักเจ้า
อยากบอกว่า
เก่งเก่งเก่งลูกเอ็นดู
คันเจ้าบ่มีไผ
เพลงใคร
อยากบอกว่าหลงอีหลานางเอ๋ยจนเกือบตาย เจ้าบ่มีภัยแค่อยากให้เจ้าแค่อยากได้เจ้ามาเคียง
เก่งเก่งเก่ง เก่งลูก
ให้เจ้า อาย
เอ็นดูน้อง
ไอ้มักเจ้าเด้อ ไอ้มัก โอเคเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
ลิขสิทธิ์ไม่เข้าละแล้วก็
หลบลิขสิทธิ์
พี่เขาก็ไม่น่าให้ร้องละ อะไรนะครับ ไม่เอา
Bluetooth disconnected.
ครับ อะไรนะครับ โอ้โห ปกติไม่ค่อยทำเลยครับ
บอกแบบ
ปกติหล่อเท่อย่างเดียว
ไม่เอา
อะไรนะครับ หยุดก่อน <laughs> หยุดก่อน อ้าว
เจนเร็ว น้องเจนติ่งเหนืออาชีพเร็ว
พูดอะไรต่อดี อะไรนะครับ อยากเล่าอะไรอีกไหมหรอ โอ้ช่วงนี้แบบร้อยวันพันเรื่อง สักเรื่องเหรอ มันเป็นเรื่องที่เล่าไม่ค่อยได้ เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์แล้วกันครับ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ประมาณ10 กว่าเรื่อง รอติดตามนะครับ อะไรนะครับ เพลงคู่เหรอครับ เพลงคู่ ขมขม ก็หวานด้วย เปรี้ยวด้วย เผ็ดเผ็ดนิดหน่อยอันเนี้ยน่าจะเป็นต้มยำกุ้งแหละ เราจะไปแล้วเหรอ อ้าว หลบ
Bluetooth connected.
โอเค ไปไกลไม่ได้ อะไรนะครับ โอเคครับมีอะไรจะถามไหมครับฝั่งนี้ อะอะไรนะครับ อิน อ๋ออิดอ๋ออิดอิดก่อใช่ใช่ครับเอาไว้ก่อ
จะบ้า อิดแปลว่าเหนื่อยความพูดกันนะ
หยอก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 โอ้
คนเมืองแท้
ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ก็ นิดนึงนะแต่สบายสบายรู้สึกว่า
ฉันไปเล่าเรื่องน้องให้ชิงฟังบอกว่าบ้านกัมพูชา
เริ่ม เริ่มสนุกรู้สึกว่าช่วงเริ่มติด
ไอชิงบอกว่า
ใช่ใช่ เข้าได้ครับวันละ10 งานก็ไหว อะไรนะครับ เก่งไหวแต่น้องไม่ไหวน้องบอกว่าพี่เก่งไปก่อนเลยหนูขอนอนก่อน น่าจะนอนอยู่ เมื่อกี้ที่บอกว่าแบบออกไปซื้อของไม่น่าไม่ใช่ไม่น่าใช่นะ นอนอยู่อันนั้นนะ เอ้าเหรอ
ไม่หล่อขนาดนั้นนะ
ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยวันนี้
ตังงัง
เคยเจอแล้วหนึ่ง
เคยถามแล้วหนึ่งรอบ
ใกล้กว่านี้ด้วยนั่งแถว
จริงเหรอ โยนอะไรอ่ะ
แต่ลูกคนนี้ดี
ฮะ ปลากระเบนจิ้มแก้ม รสชาติมันเป็นยังไง
ไม่ได้ให้กิน ไม่ได้ให้กินลูก
อ๋อ
จำได้จำได้
ตื่นแล้วตื่นแล้ว เดี๋ยวให้น้องใช้ชีวิตบ้าง อะไรนะ น้องก็ใช้บ้าง บ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัย ครับ
คนงำๆเข้ามาแจมหรือเปล่า
ครับ กลัวว่าบลูทูธไม่หายใช่ไหมฮะ สวัสดีครับอะไรครับ อ๋อไม่มีอะไรครับ ครับ ใครเรียกมา ครับ
ใจใส่อะ ดูดิมันทำหน้าอ่อนใจมากเลย
ทำไมพี่คนนี้แบบ ออกมาอยู่ข้างนอกคนเดียว มีแล้วถือบอลเล่มาด้วยนะคุณงงมากนี่คืออะไร เป็นทีมเหรอหรือว่ายังไง อ๋อเป็นเตะบอลเตะบอลครับ โอ้โห อะไรนะ ใครไม่มีวาสนา โอ้ไม่ได้กดอะไรแชร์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 หมด อ๋อที่บ้านไม่ท่วมครับแต่ ทางเชียงรายอะท่วม ใช่แต่ครั้งที่แล้วอะท่วมแต่ พอดีว่า มันเป็นคนละสายทางนะที่น้ำผ่านเนี่ยมันเป็นสายใหญ่ของเก่งสายเล็กมันเลยแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับใครพอมีกำลังบริจาคหรือว่าช่วยอะไรได้นะผมก็อยาก ให้ทุกคนแชร์ข่าวสารต่อไป เมื่อวานเห็นแบบสงสารแบบหลายคนมากเลยแบบ ติดอยู่แล้วก็ ขาดการติดต่อไม่สามารถแบบขอความช่วยเหลือได้อะไร อยากจะช่วย ครับ อ่ะ ครับ อ่าครับ ภาษาจีนภาษาจีน นี่ฮาว นี่ฮาวมา
นี่เขาบอกว่าอะไรสบายดีไหม
อะไรนะ เส้นเชี่ยหา
เออสบายดีไหมใช่ไหม
ฉันรักคุณ อ๋อเพราะอะไร เจเจวายนี่
อันนี้เป็นน้องสาวไม่ต้องมายุ่งอันนี้เขาไปเสียเสีย
ทันสเลทหน่อยได้ไหม
เขาทำไม
พี่สาว
พี่รันพี่รัน
พี่สาวครับ
ไปนะเก่งหยุดหยุดหยุด
แน่จริงก็ลองสิ
อะไรนะ สองท่อนเหรอ
ทั้งเพลงค่ะ อย่านั่งมองไม่เห็น
ไปไหนอะไปไหนอย่านั่งได้ไหมมองไม่เห็นนะ กินน้ำไหมลูกกินน้ำไหมลูก
<coughs> วอร์ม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 
วอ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 
ไม่เป็นไรไม่มีอะไรให้อายแล้ว ใช่ใช่ครับถ้าเป็นเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรต้องอายแล้ว ตั้งแต่คอน โนนิวแล้วก็ไม่มีอะไรให้อายแล้ว ยัง ใจเย็นใจเย็นครับ
จะนั่งนี้จริงใช่ไหมเนี่ยมองไม่เห็นนะเก่ง
ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ
อ๋อช่างจ้ะ
ที่บอกว่าไม่ติดไม่ติดอ่ะพอเขาเรียกมานี่จะจ่ายช่วยนะ
จ่ายช่วย
ผมไม่ อุ้ยใกล้มาก
อันนี้หกไงคูณหกแต่ว่ามันแบบเออ เก่งอย่าแกล้งนะ
พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้ำใจคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา เจอกันเมื่อ2-3 ปีก่อน ผมยังหล่อและสนกัน หากเป็นพี่สาวบ่ได้เมาไปเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย ครับ ขอบคุณครับผม
บอกแบกมาอีกแล้วบอกแบก
อุ้ย ไม่หอน ไม่กรี๊ด ไม่หอน
อะไรนะครับได้
บอกแบกบอกแบกบอกแบก
ส่งบอกแบกไม่สวยก็ไม่ได้ เอ็นดู เอ็นดูหูมันต้องตกลงหูมันต้องตั้งน้องก็เลยบอกว่าต้องทำยังไง เอ็นดู พระเจ้า
เต็มใจทำให้คุณทำนะ
ทำหน้าแบบนอย
เอื่อม
ดู
เก่งหล่อมาก
ชัดมาก เอา โอ้ลืม
พี่จะเอาอะไรก็เอาครับ
พี่เก่งขอทางนี้ค่ะ
ทำหน้าไม่ตั้งใจ ทำหน้าแบบ ทำหน้าแบบ โอ้ทำก็ทำวะ ไอ้พวกได้คือจะเอาซอง ดูทำหน้าดิ โอ้ยดู เอ็นดูอ่ะดูหน้ามันดิ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ไง
ได้รู้แล้วว่าที่ผ่านมาทำผิดตลอด ไม่ประเด็นคือ
ทำภาพไปผิด
เก่งนึกว่าแบบบล็อกแบ็คคือนี่ไงหูตั้งไง
ไม่ใช่
อ้าวเหรออ้าวหูตกเหรอ
โต
ไม่ได้หมูตกเหรอ
ก็ไม่มาหูตก
ไม่เข้าใจเลย
ไม่ต้องเข้าใจหรอก
ปีนต้นทุเรียนได้เหรอ โอ้เก่งเกิน จริง
โอ้เก่งเกิน
อ้วนเนี่ย
ผู้เมียงเจ้า
อู้ปะจ้างเลย
โอ้สาวพนาเจ้าหมดเลย
มันจับแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลย วันนี้ดีใจมากๆที่ทุกคนมากันเยอะมาก วันนี้ดึกมาก ใช่
จริง
แล้วพรุ่งนี้ก็ทำงานกัน
ถูก
ไม่ทำแล้ว
แต่พี่ไม่แน่ ผมยังมีงานแต่พี่ไม่แน่
ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีเวนต์ครับ
ไปไม่ได้อ่ะ
เรียน
งาน5 โมงเราเรียน5 โมง
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับผม
งานที่ไหน
เสียงเป็นไรอ่ะ ทุกคนคะคือเสียงเป็นไร
ดูดีน่ารักเลยอ่ะเต้า เต้า ท่าอะไรคะ ตรงกลางปะดำ
ใช่ใช่
ท่าอะไรลูกสามเหรอลูกสองหรือสามอ๋อ3 2 1 โนเขาเจอช็อปเลย คุณจะบ้า
พี่เก่งอย่ามาตรงนี้หนูขอ โอเคแค่นี้พอ
ตรงกลางเลย เธอเป็นดารา
พี่รันทำดีๆเราเป็นดารา
อะไรนะใครเป็นดารา
เราเป็นดารานะลูก พี่เก่งอย่ามาไม่
ไปเซลฟี่เขาไปเซลฟี่
ถ่ายยัง อยากบอกว่า
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องยืนนิ่งๆให้ถ่ายรูป3ช็อตแล้วก็
ให้น้องนิ่ง
ไปแล้วนะคะ
ๆไม่ต้องนิ่งก็ได้ค่ะ
แล้วก็ขอความร่วมมือจริงๆนะคะ
นิ่งไหม
ไม่วิ่งตามไปส่งน้องเนาะ โอเคไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็เจอผีตึก GMM อยู่ข้างหลัง
จริงค่ะเดี๋ยวเจอผีข้างหลังค่ะมีตัว
ผีจิมมี่ซี
ช็อตที่ 1 นะคะ
มี พวกนิ่งๆหัวเราะ
พี่เก่ง
นิ่งเกิน อันนี้นิ่งเกิน
พี่เก่ง พี่เก่ง พี่เก่งครับ พี่เก่งละแต่ ไปทางนี้เลย
หมุนตัวครับหมุนตัว
3 ช็อตโอเคไป รูปที่1นะคะท่าที่1ค่ะ ไปค่ะ
หมุนตัวครับ
ตึ๊ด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 หมุนค่ะ หมุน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 
หมุนหมุนหมุน เอ็นดู
โอเคครับ ไปครับ หมุนทางนู้นซ้าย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 
ดูมันมองกล้อง
โอเค แอคที่2ค่ะ
ทำแบบ <laughs> ทำเป็นแล้วเอาใหญ่นะเราอะ
ไปค่ะ ตึ๊ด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  โอเค ตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลางครับ
เออเก่งเก่ง
ไปค่ะ ด้านซ้ายค่ะ ซ้ายครับซ้าย อ่ะท่าสุดท้าย เท่ๆคูลๆเราขายหล่อ โอเคค่ะ ตรงกลางค่ะ โอเคค่ะ ซ้ายค่ะ
เอ็นดู
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
เสียงอะไรอะ เสียงอะไร
ให้มาดิ